ท่านผู้ชมที่เคารพครับ โครงการดำนาบูชาปู่ยันของอำเภอวังสามหมอ ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอวังสามหมอ มาเป็นประธานในพิธีอ่ะพอดีเพิ่นเป็นคนอีสานเฮาครับ แล้วก็เคยไปอยู่สกลนครครับท่านนายอำเภอครับเป็นได้ไดครับโครงการของเฮามื้อนี้
ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้ว่าอ่าบ้านเฮาเกิดมาจากหยังเป็นหยัง แล้วก็นอกจากที่เฮาสิดำนาแล้วให้รู้จักวิถีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนอีสานแล้วก็ยังได้ว่าต่อยอดว่าโครงการนี้หลังจากที่ได้เข้าแล้วนะครับเฮาก็สิเอาไปอ่าเฮ็ดบุญปราสาทเข้าใน อ่าช่วงบุญเดือนสามต่อไปนะครับช่วงบุญเดือนสองเดือนสามต่อไปบุญเขาคุณล้านเนาะครับต่อไป ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ให้เยาวชนเด็กน้อยนักเรียนได้สืบสานวัฒนธรรมต่อยอดอ่าสิ่งดีๆ ของคนอีสานให้อยู่ ต่อๆไปนะครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
อ่า